สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ในซอยทางเข้าหมู่บ้านเซซิลิดอนเมือง ใกล้กับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง สถานีดอนเมือง คลิปนี้จะพามาดูความคืบหน้า การรื้อถอนบ้านบุกรุกคลองเปรมประชากร แล้วก็สร้างบ้านใหม่ คลิปนี้มากันที่ดอนเมืองนะครับ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่หลักสี่ บริเวณใกล้วัดดอนเมืองนะครับ ก็มีชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์ ชุมชนท่าอากาศยานด้านใต้ และชุมชนประเสริฐเปรมประชา ได้ปลูกบ้านอาศัยอยู่ริมคลองเปรมประชากร มาอย่างยาวนานนะครับ ก็มีบ้านบุกรุกคลองเปรมที่ยอมรื้อถอนออกไป แล้วก็มีบางหลังไม่ยอมรื้อย้าย ก็จึงทำให้ผู้รับเหมาก่อสร้างไม่สามารถเข้าพื้นที่ก่อสร้างได้ทำให้การก่อสร้างเขื่อน ขยายคลองเปรมประชากร ก็ใช้เวลายาวนานกว่าแผนที่กำหนดไว้คณะกรรมการเร่งรัดและขับเคลื่อนการดำเนินการโดยใช้มาตรการด้านกฎหมายกับผู้บุกรุกคลองเปรมประชากรและคลองลาดพร้าว โดยคณะกรรมการชุดปัจจุบันนะครับ ต้องการให้โอกาสกับผู้ชุมนุม โดยการเจรจาและประสานความเข้าใจกับผู้ชุมนุมเป็นหลัก ก่อนจะดำเนินการทางด้านกฎหมาย ซึ่งก็จะเป็นวิธีสุดท้ายที่ใช้กับผู้บุกรุกคลองเปรมประชากรและคลองลาดพร้าว ซึ่งจะมีการรวบรวมจัดทำฐานข้อมูลในการวางแผนเพื่อประเมินสถานการณ์ปัญหาและอุปสรรคในอนาคต และจะให้สำนักงานเขตที่เกี่ยวข้องนำเรื่องความคืบหน้าการดำเนินการกับผู้รุกคลองเสนอคณะกรรมการ โดยคณะกรรมการได้ประชุมพิจารณาแผนดำเนินการใช้มาตรการด้านกฎหมายกับผู้รุกคลองเปรมประชากรและคลองลาดพร้าว โดยมีรายละเอียดดังนี้ 1. เนื่องจากปัจจุบันสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครอยู่ระหว่างดำเนินการสร้างเขื่อนริมคลองเปรมประชากร และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน หรือว่าพอช.อยู่ระหว่างการก่อสร้างบ้านมั่นคง ซึ่งในการดำเนินการยังติดปัญหาอุปสรรค เนื่องจากมีชาวชุมชนนะครับ บางชุมชนไม่ให้ความร่วมมือ รวมถึงการดำเนินการมาตรการทางกฎหมาย โดยใช้คำสั่งคณะปฏิวัติฉบับที่ 44 ก็มีขั้นตอนที่ดำเนินการหลายขั้นตอน และใช้ระยะเวลาดำเนินการค่อนข้างนาน ดังนั้นให้สำนักงานเขต เริ่มดำเนินการในขั้นตอนแรกของการใช้มาตรการด้านกฎหมายทันที คือเข้าแจ้งเตือนและแจ้งให้แสดงสิทธิ์ความเป็นเจ้าของพื้นที่ โดยให้ดำเนินการในขั้นตอนแรกให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 และเมื่อครบระยะเวลาตามขั้นตอนแรก ให้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปเพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้า 2. ขอให้ฝ่ายความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมสนับสนุนสำนักงานเขตพื้นที่ในการดำเนินการโดยใช้มาตรการด้านกฎหมายดังกล่าว ส่วนแผนดำเนินการโดยใช้มาตรการด้านกฎหมายกับผู้บุกรุกคลองเปรมประชากรและคลองลาดพร้าว เนื่องจากที่ผ่านมากรมธนารักษ์เคยดำเนินการโดยใช้มาตรการด้านกฎหมาย ซึ่งใช้ระยะเวลาดำเนินการค่อนข้างนาน ดังนั้นในการดำเนินการด้านกฎหมายกับผู้บุกรุกคลองเปรมประชากร ขอให้กรมธนารักษ์เริ่มดำเนินการในขั้นตอนแรกของการใช้มาตรการด้านกฎหมายได้ทันที คือเข้าแจ้งเตือนและแจ้งให้แสดงสิทธิ์ โดยให้ดำเนินการในขั้นตอนแรกแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2568 และขอให้ฝ่ายความมั่นคงสำนักงานเขตและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมสนับสนุนกรมธนารักษ์ในการดำเนินการโดยใช้มาตรการด้านกฎหมายดังกล่าว นอกจากนี้ประธานการประชุมได้มีข้อสั่งการการดำเนินการในส่วนของคลองเปรมประชากรดังนี้ เพื่อให้ได้ข้อมูลจากผู้ ลุกล้ำที่ยังไม่ให้ความร่วมมือ ขอให้สำนักงานเขตในฐานะหัวหน้าคณะทำงานระดับพื้นที่ เป็นผู้รับผิดชอบจัดทีม ลงพื้นที่จัดทำบันทึกสอบปากคำปค 14 พร้อมกับการเจรจาสร้างความเข้าใจ และการใช้มาตรการด้านกฎหมาย โดยให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ทั้งนี้ให้รวบรวมผลสรุปและรายงานการจัดทำปค 14 ภายในวันที่ 7 มีนาคม 2562 2. ชุมชนที่มีการจัดตั้งสหกรณ์บ้านมั่นคงแล้ว ซึ่งบางชุมชนได้ฟ้องดำเนินคดีกับผู้ลุกล้ำที่อยู่บนบก โดยฟ้องร่วมกับกรมธนารักษ์แต่ยังมีบ้านบุกรุกที่อยู่ในน้ำจึงขอให้สำนักงานเขตพื้นที่เร่งดำเนินการโดยใช้มาตรการด้านกฎหมาย โดยใช้ปว 44 ในพื้นที่เขตหลักสี่เช่น ชุมชนเทวสุนทร ชุมชนร่วมพัฒนา ชุมชนสิทธิ์หลวงปู่ขาว ชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 ชุมชนตลาดหลักสี่ ชุมชนเปรมประชาพัฒนา และพื้นที่เขตดอนเมือง เช่น ชุมชนร่มไทรงามพัฒนา ชุมชนประชากร 3 ชุมชนปู่เจ้าสมิงพราย ชุมชนประเสริฐเปรมประชา ชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์ ชุมชนตาลคู่พัฒนา ชุมชนวัดดอนเมืองด้านเหนือ ซึ่งมีผู้ไม่เข้าร่วมโครงการบ้านมั่นคงจำนวนมาก ก็ให้สำนักงานเขตและกรมธนารักษ์ดำเนินการโดยใช้มาตรการด้านกฎหมายไปพร้อมกัน ทั้งบนตลิ่งและบนบกในน้ำ โดยให้เริ่มดำเนินการในขั้นตอนแรกโดยเร็ว โดยการออกหนังสือแจ้งเตือนและให้แสดงสิทธิ์ในพื้นที่เขตหลักสี่เช่น ชุมชนคนรักถิ่น ชุมชนเปรมสุขสันต์และพื้นที่เขตดอนเมือง เช่น ชุมชนพรหมสำริด ชุมชนร่วมพัฒนา ชุมชนร่วมใจรักคลองเปรม จากบริเวณแถวดอนเมืองนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ บริเวณแยกหลักสี่นะถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับห้างไอทีสแควร์หลักสี่ ก็จะมีชุมชนที่อาศัยอยู่นะครับมีบุกรุกคลองเปรมประชากรก็จะมีชุมชนตลาดหลักสี่ชุมชนหลักสี่พัฒนา99ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาว ก็ตั้งบ้านนะครับอยู่หลังไอทีบ้างนะ แล้วก็อยู่แถวๆบริเวณใกล้ๆหลังศูนย์วิจัยจุฬาภรณ์ ที่ผ่านมานะครับก็มีการใช้มาตรการด้านกฎหมายนะมาโดยตลอดนะแต่ว่ากฎหมายที่ใช้นะครับมีความล่าช้า ทำให้บ้านลุกล้ำริมคลองนะครับก็เป็นคดีฟ้องร้องกันอยู่เต็มไปหมดนะ ก็ยังไม่ดำเนินการอะไรนะครับ หลังจากนี้นะครับก็ต้องมาดูว่าคณะกรรมการเร่งรัดขับเคลื่อนและการดำเนินการ จะเข้าใช้มาตรการด้านกฎหมายกับผู้ที่ลุกล้ำคลองเปรมประชากรนะครับและคลองลาดพร้าวจะมีความจริงจังแค่ไหนนะ หากเป็นไปตามข่าวที่ออกมานะครับ การสร้างเขื่อนและรื้อบ้านบุกรุกคลองก็น่าจะไปได้เร็ว ไม่ล่าช้ายาวนานแบบมองไม่เห็นฉากจบ ว่าจะเสร็จวันไหน ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ